Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เข้าไปที่ goldentermgame.com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า 50 รายการและคูปองเข้าไวภายใน 5 นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ Line @goldentermgame หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์มานะครับเพื่อนๆแนะนำหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยบอกให้ผมเล่น Butterfly Off Lane ใน rank Supreme บ้างนะครับแล้วก็อยากให้ผมเล่นเป็นสาย Flicker ไม่ใช่สายเป็น Execute ครับเดี๋ยวผมจะจัดให้ในคลิปนี้เลยครับผม ก็อย่างที่เขาว่ามาเขาบอกว่า ลองใช้ Flicker ดู จะทำให้เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ warp ได้ง่ายขึ้นหรือว่ามีกระโดดหลายต่อนั่นเองนะครับรู้สึกว่าถ้าในจังหวะนี้มันไม่ถึงว่ะไม่อยากใช้ ulti เลยเรามีทั้ง3 stack อะไรอย่างเงี้ย ขอใช้ flicker เอาหรือว่าตามต่ออะไรอย่างงี้ได้หมดเลยครับน่าประมาณนั้นเท่าที่อ่านมานะ โอเคมี buff ฟ้าเกือบโดนนะครับเกือบโดนหล่อย มากับตัว เนี่ยสะบัดนะโอ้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 เอาดิก็ลองดิ แล้ว3 stack ไงฟึบฟับฟึบฟับ ลองทางก็ ตันอะไรขนาดนั้นวะเพื่อน ผมจะไม่ทนนะ ฉันจะไม่ทน รอบินใครดีมันโอ้โหเลือดเต็มทุกคนเลยว่ะมีมวยต่อยมาในพุ่มครับ ไม่มีตัวไอ้นี่ ที ช่วยกูที ฟิกมีฟิกแน่นอน อ้าวไม่มีเหรอ ไปเหลี่ยมขนาดนั้นนึกว่าจะมี flick อ้าว skill 2แรงครับใช้ skill 2 burst ดีกว่านะ แต่ skill 1มันได้เกาะไงได้ความเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ Butterfly จริงมันปรับมาตั้งนานแล้วนะครับเรื่องของอัตรา critical มันก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนี่หมายถึงว่าติดดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อที่ Broken Spear นะครับ Broken Spear เกมนี้ไม่ค่อยมีตัวหนาๆมีแค่เอนโซนะครับ มีแค่เอนโซเลย ก็ผมขอให้ไม่เกินประมาณ300นะครับ ประมาณ300นะถ้าเยอะกว่า300ก็ออกสัก2จอกก็ได้ครับ รอบินไง Butterfly Airline นี่ไงก็ซึมนี่ ซึมเอามาสวนมาสวนนะ ลาก่อนนะเพื่อนใครเอาคิวก็เอาไปเลยนะผมว่าจะปล่อยซึมนะไหนสังหวะเนี่ย ให้เขาแบบ กลับมาให้กูฆ่าก่อนกลับมาให้กู skill ก่อนไม่ครับเราจะไม่ใช่คนแบบนั้น เราจะเดินหันหลังแบบคาวบอยแล้วเดินออกแบบเท่ๆครับ นับกัน19ก้าวขาเข้ามา แต่น่าจะเอาตบปูตรงนี้ว่ะ หรือว่ามาดักอะไรแถวๆนี้วะเนี่ย เห็นแล้วนี่เห็นแล้วนี่ โอ้โห assassin มากับ assassin มาแอดคู่ต้องถอยออกไปก่อนครับ Butterfly ของแท้ เราจะสวนเอา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มี ulti ครับ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจคือผมเข้าใจครับผมเข้าใจถ้าอ้อยมี ulti เนี่ย คือตัวมันต้นเกมเว้ยเขาต้องรีบเล่นอันนี้เข้าใจที่แบบเข้ามาทำไมอะไรอย่างงี้เนาะ แต่เราก็แรงไง ประเด็นเรามันก็แรงซะด้วย คล้ายๆแบบที่ก้าวจิรายุบอกไอเรามันก็เท่ซะด้วยอะไรประมาณนั้น <laughs> เห็นแบตตัวเองก็แบตแดงแล้วมาเดี๋ยวจบเกมนี้มาต้องชาร์จซะหน่อยละ นั่นแน่ มาเนี่ยตอนนี้ damage พลังปู เริ่มไม่เล่นแล้วครับ ต้นเกมเขาแบบได้เราไปตัวนึงเราก็ตกใจอยู่เราก็แบบเฮ้ย สับซอยมา 4,000 3,000 มีแดดนี่ พอครับ กลัวอ้อยยังไม่เห็นอ้อยในแมปนะครับ โดน2รุม1ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ เป็นดีเบเชอร์ไปเลยครับเผื่อโดนรุม ว้าย นี่มาถึงก็ต้องถอยโอ้ยกูเจอแอดว่ะเดี๋ยวแม่งรัวกู
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มี ขึ้นตีไวไว้เลยครับไบรท์แล้วเงินที่1ด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆแล้วครับ กดล้างไปแล้วโอ้โหล้างชั้นที่2กลับมาแบบนี้เรียบร้อยครับ <laughs> ล้างอันเดียวล้างไม่พอทีครับโดนแกร็กดูดแล้วก็โดน ลิงก์ของเจ้าดาซี่นะครับหรือว่ายูสเกะใส่ชุดเขียว มาแน่หมดเลยยูสเกะใส่ชุดเขียวนี่ต้องนิ้วดัชนีตัวนี้เท่านั้นเนี่ย ว้า ระหว่างนี้ผมคิดว่าหาเงินครับไม่มีทำก็หาเงินอย่างเดียวครับดันเลน หาเงินดันเลนถ้าเราสู้ในตัวเลนรู้สึกว่าในเลนเนี่ยเราแม่งเจอหน้าก็ใส่สบายว่ะเจอหน้ากูก็สู้ได้อะไรอย่างนี้ก็เน้นดันเลนไว้ก่อนนะครับ แต่ที่เห็นแบบถ้าคลิปไหนที่แบบ ตัวผมก็ชนะทำไมกูไม่ดันเลนติดเล่นครับ
Will not
<laughs> ติดเล่นพูดกันตรงๆแล้วเปลี่ยนรองเท้าเผื่อกันซีซี ซาแล้ว รอจังหวะถ้าแก๊กดึงได้นี่ไปครับ ถ้าเราบินตรงนี้ก็ น่าจะยัง airline ไม่ดีเท่าไหร่4ตัวเอ้ย
My anger
ชิบหาย
is my
นี่ครับ ถ้ามันบินเข้าไปแบบนี้ผมก็ไม่สนใจเหมือนกันถ้าเพื่อนผมโยนเราก็จะไปด้วย โยนอีกจังหวะ เขาเรียกว่าสีสัน
ของเราถูกโจมตี
ถ้าเข้าไปยังไงก็โดนขัดเนี่ยลาดอะไรเงี้ยมวยไทยแม่งเอ้ยมวยมันขัดอยู่แล้วในป้อม 3-4 ตัวนะไม่น่ารอดบินเข้าไป airline ครับ คือเราต้องแรงมากจริงๆอะถึงแบบบินเข้าไปใส่เดียว เอ้านี่ไงนี่ไงกูกดที่ไปเชื่อ อุ้ย อุ้ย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 แรงนะเนี่ย ว่าจะปล่อยซึมครับไม่ได้เลย <laughs> พี่เกแบบฟาร์มเงินเป็นอะไรกันเนี่ยโอเคต่อไปเราไปดาบแดงแล้วกันนะครับ เอาแล้วเอาควงเพื่อนหอกให้แบบเบรกแล้วกูก็กลับมาก่อนครับครับผม เรียบร้อยครับ อ้อยอันติหมด อ้อยที่ไม่มีอันตินี่คือแบบเป้าเดียวถ้าไม่แรงพอนะถ้าไม่แรงพอนะครับ
No matter how long it takes,
ดูดิ
I will find.
นี่ผมไม่ได้ออกของคีย์นะมันติด3ทีติดเลยถ้าบานจังหวะโชคดีจริงๆอ่ะตัวบานนี่ก็ไม่น่ารอดนะครับ มีหวั่นเกรงกันบ้างแต่ถอยก่อนนะครับล่าสุดเราเห็นอยู่ตรงกลางมินิแมปกันเยอะเลย เขาอาจจะเบี่ยงขึ้นมาด้านบนก็เป็นได้ เพราะผมเป็นบัตเตอร์ฟลายจิตสัมผัส โอ้โหแล้วกระโดดแน่นอน มีคีรานออกมาครับ ไม่มีจังหวะดีๆเลย จังหวะปิด
My anger is my great.
ไม่มี แล้วก็ stack ตอนนี้ให้3ดีกว่านะครับ เอาล่ะ โดนกู ซึม ปล่อยอันนี้ตัวปล่อย อีกตัวโลโลเลือดโลหายไปไหนวะเนี่ย นี่ดีกว่า มันไปสุดเลยไงแล้วไปสุดด้วยไง มาหายแล้วคีร่า เว้ยเพื่อน ขอโทษด้วย ที่ช่วยไม่ทันเดี๋ยวผมเอา object ให้ โดนไหวมันโหดสลิงเฮ้ย มันมาจากบ่อแล้วมันต่อยอยู่หมัดเดียว อี กูจะขับแขน ไม่ยิ่งกว่าปูอีก
Anything into a weapon.
ขับแขนใจยิ่งกว่าปูอีกโดนแย่งปูโดนแย่งมังกรเล็ก อะ ชิบหายแล้วโอ้โห แอร์ไลน์ไม่พร้อม จะเอาไหมล่ะ เฮ้ย ขอลองหน่อยวัน1-3กับดิมิเชอร์ที่มี แล้วผมยังรอดอยู่เลยกูจะ ได้อยู่นะเว้ย ถ้าออยไม่มาเมื่อกี้ผมจะปีนได้หนึ่งตัว แน่นอน เคียวแหละผม ว่ามันจะยื้อ เวลาชีวิตให้ได้สักนิดหนึ่งขอแค่วิเดียวขอแค่เสี้ยววินาทีก็ยังดีกับเคียวชิ้นนี้ครับที่ผมเลือกออกในเกมนี้
Anything into a weapon.
นั่นนะแต่เราไม่มีดิมินิเชอร์เราจะไว้กับไบรท์หรือเปล่าแต่ผมไปรำเขาผมคิดว่าผมน่าจะนอนนะในจังหวะนี้เพราะของเขาแรงแล้วครับ <laughs> ตอนนั้นที่โดน2ชิ้นกดดิมิเชอร์ยังแทบจะตายเลยนะ เอาแล้วว่าเซิร์มโอ้ ขอค่ายหนึ่งที สแต็กมาดิ เห็นแตกสามมันต้องมีหวั่นกันบ้างแหละ เห็นแตกสามต้องมีหวั่น รอเล่นกับทีมอีกทีครับเล่นจังหวะเอา ตีไประหว่างนี้ก็ตีปุ๊บ ดึงมา ดึงบ้านไหนหมดเพื่อน ขอให้ผมได้บิน จ้านี่ไงนี่ไง Butterfly ฟิกเกอร์ ในบางจังหวะมันต้องใช้จริงๆครับ มันแรงอยู่แล้ว execute ไม่ต้องใช้ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายลูกเดียวโรนัลโด1 วิเอ๊ะนี่ขอแค่1 วิพอที่ผมรอดผมจะได้1ชีวิตคืนมา
He continues.
โอเคเราเกิดใหม่อีกครั้งในตอนที่15นาทีนะครับวันนี้ก็ เริ่มจะมีหวั่นๆทั้งคู่นะครับเพราะว่าใคร ได้ตรงนี้ก็แทบจะมีโอกาสชนะประมาณ80แล้วอีก20ก็คือพลาดนะครับ แบบนี้ กูไปละ
No matter how long it takes.
ตรง กลางอ่ะ มันก็ต้องมีคนกลับมากันบ้างละ ดึงมาก่อนแล้วกัน ให้เขาตัดสินใจว่าเฮ้ยมึงไปกันดิ ไม่มีใครกันกูต้องกลับกูยังไม่เปิดก้อนละกันอะไรเงี้ยอันนี้ น่าจะเถียงกันแบบจิตวิทยาเพราะ solo rank ครับ แล้วเราก็กลับนะตรงนี้
My anger is my greatest strength.
เอาไงดีวะ ไปไม่ทันแล้วด้วย ว่ายังไงก็ มาฟ้าก่อนแล้วกัน ไม่รู้จะทำอะไรแล้วว่ะ เอ้ยกูแพ้หรือเปล่าครับเนี่ยจริงๆผมต้องไปนะ กูคิดอะไรอยู่วะ หายละ ขอโทษสังคม เฮ้ย แค่นี้กูเอาเกิน อุ้ยขอโอ้โหไปกราบสวยๆเลย
I can turn anything into a weapon.
สลิมเมื่อกี้กู เอ๋อด้วย <laughs> ทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นี่ไงกระโดด3 stack เรียบร้อย ซอยข้อเนี่ย Help me please โอ้ขอบคุณสังคมครับที่สลิมช่วยแบกในตอน late game กราบสวยๆงามๆจริงแล้วผมยืนทำอะไรไม่ถูกแล้วพูดตรงเลยนะครับ <laughs> มันดูหลบ โอ้หลบครับโดนช็อตโดนปิ้งปล้าง ยังไงก็จบครับเกมนี้ ยังไงก็จบครับแล้วดึงได้เรียบร้อยครับจบครับขอบคุณ งานกูแพ้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันที่เพื่อนขอ Butterfly Off Lane เข้ามาแล้วก็ ปกติผมจะใช้ Execute ใช้ Execute ใช้ Execute นะครับแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับมี flicker บางในจังหวะ มันตามอ้อยไม่ทัน มันมี carry ที่แบบมันมี flicker เหมือนกันนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับถ้าอยากให้เล่นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับหรือว่ามีเทคนิคอะไรดีๆสามารถพิมพ์ไว้ได้เหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ